เสียง
ดังๆให้ช้างแคมป์เดินเท
<laughs>
ตอนนี้หกโมงเองพี่แต่ข้างหน้านี่แบบว่าหนาแน่นมาก
ครับผม
หนาแน่นอย่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับผมแอดมินโน่ครับหนึ่งในทีมงานผู้ดูแลงานนี้หากพวกท่านมาเที่ยวช้างแคมป์ติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนยกมือควักกวักมือเรียกแอดมินได้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าไม่เจอทักเข้ามาในเพจได้เลยเดี๋ยวผมเข้าไปแก้ให้คุณทุกปัญหาแล้วกันนะครับและอยู่กับพี่
สวัสดีครับผมวังผานะครับผมหลายคนรู้จักในนามวังผาเดอะแรปเปอร์วังผานิทานก็มีสารแล้วก็วังผาหนังสั้นดอยแม่สลองครับวันนี้ผมทั้งสองคนรับหน้าที่ดำเนินกิจกรรมด้านหน้าเวทีตลอดทั้งค่ำคืนเลย
ถูกต้องวันนี้คนมาเยอะเห็นและชื่นใจอย่างแรกเลย
อ่าฮะ
ขออนุญาตชนแก้วกันหน่อยดีกว่าอ้าวใครที่มีแก้วอยู่ในมือใครที่มีแก้วอยู่ในมือยกแก้วขึ้นมา
ได้เลยได้เลย ยาว
อ่ายกแก้วขึ้นมาชนแก้วกับเพื่อนที่อยู่ทางด้านซ้า
อ่า
ย ยิ้มไหวทักทายสวัสดี
ชนแก้วกับเพื่อนที่อยู่ทางด้านขวา
ยิ้มไหวทักทายสวัสดี
เช่นกัน
ชนแก้วกับเพื่อนที่อยู่ทางด้านหลัง และก็ชนกับพวกเราช้าง
ช้างแคมป์เดินเท เยอะเยอะเยอะขออนุญาตนะ
ก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมกัน
ครับเพื่อน
มีใครมาคนเดียวหรือเปล่าวันนี้
อ่าฮะ
โอ้โห
พอเขาไปเข้าห้องน้ำก็บอกว่ามาคนเดียวเลย
ถูกมีใครแบบว่า มาคนเดียวไหมวันนี้มีใครแบบว่า hurt เศร้าเหงา sad หรือเปล่าวันนี้มีไหม
อ่าฮะ
มีไหม
เฮ้ยเยอะเลยอ่ะ
เฮ้ยเยอะเลยว่ะเยอะเลยเอาละเดี๋ยวนะครับอาจจะนะอาจจะนะเดี๋ยวจะมีช่วงให้กำลังใจกันด้วย
อ่า ครับ มีช่วยให้กำลังใจด้วย
ถูกต้องเดี๋ยวอาจจะเฉยๆ
ครับ
อ่ะก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วงกำลังใจกันสักนิดหนึ่ง
ยังไงเพื่อน
เมื่อวานนี่
อ่าฮะ
หวยออกมีใครถูกหวยหรือเปล่า
อ่า
มีไหม
มีมีมีเพียบเลย
ผมนี่เกือบถูก
ยังไงคุณ
ไปไหว้พระตอนเช้าดิ
อ่าฮะ
พระให้มาสามตัว
โอ้โห เลขเหรอ
ลูกหมา ล้อเล่นล้อเล่นไม่เท่าไหร่พี่
อ่าฮะ
ช่วงประมาณอ่าก่อนหวยออกมาสามโมงครึ่ง
ยังไงเพื่อน
เดินไปตลาด
อ่าฮะ
ที่เขาบอกว่าแคมป์เราตลาดล่างอะไรเนี่ยไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมเดินไปตลาดมา
อ่าฮะ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เหลือเต็มปุ๊บยังไม่หมดเห็นเราเดินผ่าน
ยังไงคุณ
หยิบใส่มือให้ผมสามใบ
อ่าฮะ
กระซิบข้างหูว่า
ว่า
กลับไปถึงบ้านค่อยเปิด
อ่ามีเซอร์ไพรส์
ช่วงกลับบ้านกูเดินกำแน่นเลยคิดในใจไม่รางวัลที่หนึ่งก็ที่สอง
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถึงบ้านเปิดออกมาแทบช็อก
โอ้โหรางวัลที่หนึ่งแน่เลย
ใบกระท่อมไอ้เหี้ยสามใบ
เราก็ไม่เคี้ยวซะด้วยดิ
กินเลยแหละเราอ้าวพอมาเขาบอกเดี๋ยวขออนุญาตเข้าสู่กิจกรรมของเราสักนิดหนึ่ง
อ่าฮะ
พูดถึงเรื่องหวยแล้วมีใครดวงดีหรือเปล่าใครคิดว่าตัวเองดวงดีเชิญด้านหน้าเวทีดวงดีรับรางวัลเบียร์ฟรีท่านละหนึ่งกระป๋อง
เชิญเลยฮะร่วมสนุกกันเร็ว
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
เกมนี้มีชื่อว่า GAME วัดดวงนะอ่าฮะ
ทั้งซ้ายพยายามการ
มา
ทั้งขวาพยายามการทั้งบน
A few moments later.
นั่งรถนอนแต่ฉันนั้นนั่งรถเมล์ นอนบนเปลแต่ฉันนั้นนอนพื้น เป็นชาวกรุงที่เงาเป็นดวงตา
โอเครอบนี้เราจะปิดรับเท่านี้ก่อน
ครับผม
ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านครับฟังกติกานะครับฟังกติกา
อ่าฮะ
ตรงที่คุณยืนอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าตรงกลาง
อืม
อ่าผมจะนับสาม สอง หนึ่งและให้คุณเลือกว่าคุณจะอยู่ตรงกลางก็ได้หรือคุณจะไปกระโดดฝั่งซ้ายก็ได้ หรือคุณจะอยู่ฝั่งขวาก็ได้ ถ้าจับออกมาแล้วเป็นคุณรับรางวัลท่านละหนึ่งกระป๋อง
อ่า
ส่วนคนตกรอบนะครับรับรางวัลจากอ้อยใจคนละหนึ่งช็อตด้วย อ้าว เอานะ
ถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา
ถ้าพร้อมแล้วผมจะนับสาม สอง หนึ่งโดดได้เลยครับ
เลือกเลยฮะเลือกเลย
ได้ครับอ่า ได้ครับ อยู่ตรงกลางก็ได้อยู่ซ้ายก็ได้อยู่ขวาก็ได้ หมดหรือยังครับหมดหรือยังถ้าพร้อมแล้วสตาร์ทดึงเชือกเลย ดึงเชือกดึงเชือก รางวัลนะครับรางวัล
อ่า
อยู่ในถังโฟมนี้
อืม
ขออนุญาตให้ผู้ที่ไม่ได้เข้าแข่งขันเป็นคนจับรางวัลให้แล้วกันนะครับ
ครับผมครับผมนี่พี่เขารู้แล้วพี่เขารู้แล้ว
ไอ้นี่นี่นี่ นี่นี่ตรงนี้เขา
อ่า
อ่านี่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 
ไปนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งอ่านเดี๋ยวผมให้สัญญาณอ่านแล้วพี่อ่านออกไปดังๆ
ไปไหนก็ได้ครับเลือกเอา ถ้าพร้อมแล้วฟังดีๆ
แถวกลางรับรางวัลครับ
ดึงเชือกไว้ดึงเชือกไว้ นั่นหมายความว่าตกรอบทางด้านนี้ฮะเชิญครับ ตกรอบทางด้านนี้เลย ซ้ายขวามาทางด้านนี้ครับ
แถวกลางรับรางวัลตรงนี้เลยครับมา
อ่าตามคุณแม่มาเลยตามคุณแม่
ครับขอบคุณครับ ได้เลยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ชนะคนดวงดีทุกท่านในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ง่ายมากง่ายมากง่ายมาก
ง่ายมากเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่มาร่วมสนุกสำหรับผู้โชคดี
เอาละทีนี้ คนตกรางวัลไอ้คนตกรอบรับแก้วคนละช็อตนะครับมา เดี๋ยวชนแก้วกันหน่อยคนตกรอบชนแก้วกันหน่อย สีหน้า บ่งบอกทุกอย่างแล้ว
ไม่ คือผมยังไม่ทันได้ดื่มเลยนะเมื่อกี้
อะไร
ไม่ไม่ จะพูด
แค่ได้กลิ่นก็จะอ้วกแล้วพิธีกรของเราขอบคุณมากครับมีใครตั้งใจมานอนหรือเปล่าช้างแคมป์วันนี้
ตั้งใจมานอน
นอนอย่างเดียวเลย นอนมาถึงปุ๊บก็นอนเลยมีไหม ไม่มี
ไม่มีหรอกน้อยน้อยน้อย
มีใครตั้งใจมาแบบว่าตีรันฟันแทงมีเรื่องจิ๊กโก๋กุยนักเลงอันธพาล
อ่าฮะ
มีไหม
ไม่น่ามี
ไม่มีนะครับไม่มีเพราะฉะนั้นทุกคนที่มาที่นี่ล้วนแล้วแต่อยากมามีความสุขทั้งนั้น
ครับ ครับผม
นะถ้ามาที่นี่แล้วขอให้มีมิตรภาพที่ดีให้พวกเรา
ครับผม
แล้วก็ให้เพื่อนๆพวกเราทุกท่านนะครับเต้นชนกันนิดหน่อย
อ่าฮะขออภัยกัน
พี่โทษ ขออภัยกันนะครับสบตากันนะครับชนแก้วกันได้ไม่ใช่ปัญหา
ครับผม
อ่ะ ใครที่เหนื่อยล้าเอาความทุกข์มาทิ้งไว้ที่นี่เอาความเหนื่อยล้ามาทิ้งไว้ที่นี่
อ่าฮะ
แล้วก็เอาความสุขกลับไปให้เต็มที่
ครับผม
ช่วงหน้า
ช่วงนี้เดี๋ยวส่งต่อให้กับวง
เหนือเมฆ
และน้องการทาราในรอบที่สอง
ถูกต้องถูกต้อง
พวกเราสองคนเสียงดังๆให้ช้างแคมป์
หนึ่งเท